เท่าไรนาน แลกกับเด็กกาไหม
ยี่
อะไร
เหล็กทา อันนี้สายแปรดเดก้าสายหอน
อะไรเงี้ย รู้น่ะ
หยุด
อะไรจ๊ะ
ครับก็สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนนะครับ
เออตกไฟแล้วลุง
เอาไปเลย
ตอนนี้เราก็ติดตั้ง
ไล่เนาะตกไฟแล้ว วิบวับตกไฟ
สปอตไลท์นะครับ ก็มี5ชั้นครับ กันชน1แล้วก็ตรง ปัดน้ำฝน2แล้วก็ข้างบน2เป็น5ชั้นแล้วก็ LED มิชลิน1 2 3 4แล้วก็ป้ายไฟ ไม่ใช่ป้ายไฟครับ
เบิ่ม
ป้ายไม้ครับป้ายไม้
โอ้เดี๋ยวไปทำร็อกกี้ที่บ้านแบบนี้ดีกว่าเว้ย้
อันนี ต่อไฟใหม่
เจียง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 ถ่ายรูปจมูก
กำลังต่อไฟวิบวับ
ไม่ใช่รถเอง
เจียง
เลขรถกันวะ
เจียง
รถพ่อตาเลย
เจียงเจียงมาถ่ายรูปจมูก
ต่อชุดไฟนี่ 5 ชั้นนี่ 4,000 นะครับ
เจียงถ่ายก่อนเจียงไปเจียงมาถ่ายรูปจมูก
ไอ้รู้ไหม
พร้อมวิบวับ
นี่ถ่ายรูป
ได้กับคนหมูฟรีเลยครับฟรีคนไปซื้อสั่งไลน์
เอ้ยเจ๊งซะเลย เออล้างรถจริงไอ้ละ
มิวเอาเก้าอี้ออกไปนึงดิมิวมิวเก้าอี้จะแป๊บนึง
ช่างมาจากศรีสะเกษนี่
มิวเอาเก้าอี้จะแป๊บนึง มิวเอาเก้าอี้ออกให้แป๊บนึง
เฮ้ยอย่ามี
ไฟ
มิวหำน้อย
ลงด้วยนี่ไฟลงด้วย
ว่าเพลงเด้งเรื่องราวเลยวะ
เอาพอ
เดี๋ยว
บางฝุ่นเราก็ติดตั้งเสร็จ ทั้งหมดแล้วนะครับ
น่าตรามัน
เฮ้ย ซื้อไหม
นี่ครับหน้ากลางแล้วก็หลัง เรียบร้อย
อะไร ริงมีมาตั้งนานแล้วนี่ มาตั้งนานแล้ว
ทอดแล้วเจอเค็มกินไม่ได้
เดี๋ยวให้ช่างต่อสายไฟก่อน เราจะมาชมไฟวิบวับกัน
แกเมาแล้ว
โน่นายหนูไม่ใช่หมดแล้วบ่
เอ้าก็
ไม่
นี่น่ะ
ถ้า
จานหล่น
ไอ้เบนเขาบอกว่า กินอิ่มกันเดี๋ยวมาด่าเราแหละ
ชุดแต่งก็หมดเยอะพอสมควรนะครับ
ไอ้เบนว่างั้นกินอิ่มมาด่าเดี๋ยวออกมาปุ๊บด่าเราเลย
ตอนนี้ก็ประมาณ2 ทุ่มครับ ฝนก็ตกแล้วเรียบร้อย
อันนี้มันพอดีมันใหญ่เกินด้านข้าง
ตกมาอีกแล้ว
ปิดขาปิดอะไรขายาว
ปิดนี้ก็ปิดแค่นั้นแหละ
เหมือน10 ล้อเลย
เหมือนร็อกกี้
ใช่เด้ยังไม่ใส่หน้าดูไปเหมือนไฮเทค
เพราะว่าเหมือนเช่นลงแต่
ใช่ผมว่าเหมือน
เหมือนเชนลงเหรอ
เฮ้ยเหมือนอะไร
ใช่ไหม
นั่นเองมันผมเลย
มันต้องใส่กระโปรงหน้า
เปลี่ยนนี่ดิ
มันถึงจะรู้ว่าเป็นล็อกกี้
เดี๋ยวมันจะได้เมียตัด
เฮ้ยไอเป็นโรคซึมเหล้าขาด
ซุปเอาอีกเอง
เราเป็นเพื่อนเลย
เราไปดูช่างใกล้ๆกัน
เก่งเลย รางวัลต้องโดน
เพราะการซื้อ
อันตรายมันข้างหลังด้วย
เหลือกี่เส้น
เยอะอยู่ดวงสุดท้ายแล้ว
ดวงสุดท้ายแล้ว
ครับผม ต่อยากมันแคบ
มันแคบใช่ไหม
รอไปจอติดที่ไหน
อันนี้พี่อาบอกดิ
โอ้คิวยา
พอรับมูเพลิง
เอาเพลงลิงเราเอจะเละหล่อเละหล่อ
เอาเดี๋ยว ได้
อายไปรถสิบแล้วตัวแล้ว
เดี๋ยวต้องหาโคโยตี้มาเนี่ยต้องเปิดเพลงด้วย
ชั้นหนึ่งไป
ฮะ
ไฟชั้นหนึ่ง
นี่นะโอ้มันไม่เห็นไฟเลี้ยวเลย
เด้นี่ใส่บนกระจกนี่
<laughs> โอ้เฮ้ย
นี่ใส่ตรงนี้
โอ้ย
ไม่
มองเห็นไหม
ใส่ใต้นั้นใส่ใต้หน้าผากนี้มันต้องทำตัวย่อบอก
ไม่ข้างบนไม่ดีกว่าเหรอ
เมนพวกนั่นน่ะตะเจริญย่อโอ้บอกนั่นปรับได้
ต้องใส่ข้างบนนู้น
ไอ้บนนี้นะ
เออใต้ LED อ่ะอีกชั้นหนึ่ง
ให้มันเห็นครึ่งพอเนาะ เห็นสักครึ่ง
ใช่
นี่ก็เด็ดแล้ว เอาอันเราสุดท้ายแล้วนั่นมันหนุ่มหนุ่ม
เงาะด้วย บะเซดี
ไม่มันจะนี้ไม่ติด
ไม่
โอ้ไหนหลอดไหนไม่ติด
กูต้องเอามาเส้น
วิบวับแล้วครับตอนนี้ ไหนปิดสปอตไลท์ดู
โอ้วิบวับแล้วครับผม
วิบวับพร้อมฝนครับ มีปิดสปอตไลท์ดู เออ
อันนั้นถ้าเต็มมัน82
เอา ปิดไฟหน้าด้วย เอ้าทำไมไฟหน้า <laughs> ติดอยู่หลอดเดียวครับ
นี่เป็น
หมอลำลีนะนี่
ชึบชึบชะจริง
หมอลำลีนะ
เอาลำอะลำอะ
เยอะเอาแต่แนวมน
เปิดเพลงด้วย เปิดเพลงด้วย
ครับ
หลอดตัวนั้นติดทุกดวงนั่นไม่ได้ใส่ตัวบน
ไฟมันไม่ติดครับ
มี24เอ้ย16ไง
กดไหนถ่ายยัง
กี่ step วะ16 step
นี่ไฟไม่ติดกี่ดวงหนู
นู่น
ต้องสับรถอันนั้นสับรถเลย
<laughs> ไฟไม่ติด
ไม่ติดกี่ดวง
1 2 3 4 5
สับรถเองอยู่เฉย
5
เออ
5ดวง
ทำไมนี่มันสว่าง เออสว่างเบร
ด้วยพลิกจะไปน้องน้อง
1 2 3 4 5 6 6
มาไกลไม่ได้หมุน
6ดวง เดี๋ยวต้องเปลี่ยนหลอดนะครับ
รอดหรือเจ๊งซ่อ
สับขั้วรถก่อน
6ดวง
กำลังไล่สติไฟอยู่
ตอนนี้เราสับขั้วอยู่นะครับ
หนูไม่แล้วนั่งเฝ้า
ขั้วหลอด
นั่งทำ
เฮ้ยเอาตัวท็อปกินหมูหมดแล้วมั้งธนูไหม
ดูใหม่เขาว่าแล้วนั่งอยู่ทำแพ้ ไม่ดูโอ้
ไม่เฉยเลย
มันตัวเดียวใช่ไหม
โอ้ยอมเลย ตัวใหญ่ด้วยหนึ่งตัว
ฝากไลค์ฝ แชร์ด้วยนะครับผม มาดูร็อกกี้เหมือนกับหัว10 ล้อเลยครับ
หกล้อ
หน้าเหล็กยังไม่มามาวันเสาร์ครับ เหลือฝาครอบล้อกับเปลี่ยนยาง บางฝุ่นก็ ตัดสินใจครับว่ารถคันนี้ออกมารูปแบบยังไง คำว่าแต่งเต็มอ่ะ
อย่าไปตื่น
มันก็ต้องสุดอยู่แล้วครับ
อย่าไปตื่น
ไม่เต็มมันก็
เดี๋ยวเราชมไฟวิบวับกันอีกรอบหนึ่งนะครับเมื่อกี้ยังไม่จัดเต็ม
อย่าไปตื่น เห็นแล้วอย่าไปตื่น
นะครับ นี้เราเปลี่ยนขั้ว
เปลี่ยน
เราใส่ขั้วผิด
กำลังว่าจะตกไป
ประมาณ6 หลอด
พอดีฝนตกด้วยมัวไปหนี รถเข้าร่ม
ขัดไปตุ๊กตาเนาะ
อ๋อมันดูฝั่งนู้นแต่นึกว่าขับฝั่งนี้
ตอนนี้ก็เหลืออีกดวงเดียวครับนี่เดี๋ยวเสร็จแล้ว
นี่ครับคันนี้คันแรกนะครับเอ้ยคันที่สองคันแรกจะเป็นเสเต๋า คันที่สองก็เป็นของ
คันที่สามอยู่ข้างนอกครับคันที่สาม
เส ดัมซิ่งดินด่วนคันที่สามกำลังอยู่ที่อู่ครับ
คันที่สามจอดอยู่ข้างนอก
คันที่สี่คร่าวๆว่ากำลังทำเรื่องอยู่คัน
กำลังเข้าคิว
รถเซมิวครับ
นั้นน่าจะจัดเต็มแน่นอน จะมีคันแรกจะเป็นไฮเทค
ตัวมิชลินเรายังไม่ได้ใส่หลอดนะครับเดี๋ยวรอก่อน
คันที่สองเป็นร็อกกี้คันที่สามเป็นเมกาคันที่สามนั้นจะเป็นของ
ต้องแยกต่างหากนะครับ
ช่างมาจากนครปฐมนะครับ
โอ้ตอนนี้ติด
นี่คันที่สามจอดอยู่ข้างนอกนี่หน้าบ้าน
ไฟติดหมดทุกดวงแล้วนะครับตอนนี้
นี่คันที่สี่คันที่สามอยู่หน้าบ้าน
เย้
คันที่สามอยู่หน้าบ้าน
คันที่สามจะเป็นเมกาครับ ตัวนั้นจะเป็นช่างมาจากนครปฐมครับ
อะไรพี่
เอาลองดู
อีกประตูแล้ว
มีกี่ step 16ใช่ไหม
อยู่ไปซื้อไปมิว
ฝากไลค์ฝากแชร์เอา
16 step ป่ะ
อยู่เร็วร้านปิดก่อน
ใช่
นี่ครับ จัดมาทุก step เลย
สวยงามขอบคุณครับคุณขอบคุณครับผ่าน
โอ้โห LED ก็เข้า
สวยครับ
step กับเขานะ LED
ตัวนี้มันแบ่งไฟไม่ได้พอดีนะครับพอดีมันใส่9ดวงปกติมันต้องเป็นคู่หรือเปล่าถึงมันจะแบ่งกันเสมอ
ใช่
พอดีจะใส่เยอะเกิน
สวัสดีครับ
10 ดวง
หัวมันเล็กมันพอดีก็เลยใส่
ทางหลวงสังขประสาทครับสวัสดีครับ แล้วก็สวัสดี6309ครับ
จัดว่าโอเคเลยนะครับ
ตัวนี้ ราคา
สวัสดี
แจ๋วเลย
ที่แบ่งราคาไปขึ้นอยู่ที่ว่าคือรถมันมาแล้วเรา
สปอสุรินทร์ครับ
ค่าช่างนี่ 5แถว 4,000 4,000
ต้องขึ้นถามกับลูกค้าว่าแต่งเต็มราคา
อ่ะ
นะครับ
อะไร
เปิดเครื่องเสียงด้วย
อ๋อแค่บอกครับคำว่าแต่งเต็มมันก็ต้องสุดอยู่แล้วของคุณ
เปิดเพลงหน่อยมิว มีเพลงไหม
นะเบอ
ใส่แล้วก็ต้องใส่ให้สุด
เพลงครับเบอร์เพลงครับ
สวัสดีครับส่งสุรินทร์นะครับ
ก็
สวัสดีครับส่ง
สวัสดีคนส่งสุรินทร์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีส่งไอ้อะไร
เลยส่งก่อนเลยส่งก่อน
บุรีรัมย์นะครับ
ทางหลวงเจอยิ้มหวานเลยครับ
สวัสดีคนส่งสุรินทร์ครับกับบุรีรัมย์ครับสวัสดีครับ
ฮะ
สวัสดีคนส่งสุรินทร์ครับ
<laughs>
26ความนะ
เข้าด่านไม่ได้เลยนะแบบนี้
อันนี้เป็นร็อกกี้นะครับมองเพลินๆก็เหมือนเชนหลงบอก
เดี๋ยวใส่หน้าเลด
แถมเปรด่วนด้วยเปล่ายี่จะให้แถมอะไรเยอะเท่
ใส่หน้าเลดไปก็ จะเป็นร็อกกี้นะครับตอนนี้อาจจะดูยังไม่เหมือนร็อกกี้นะ
FC นั่นแหละแถมให้เลยแค่นี้ผมก็ ให้ไปเยอะแล้วครับผม
ใช่
นะครับ แต่ละอย่างต้องมีการลงทุนครับ
ดีบับแล้ว
เหมือนกับเราซื้อก๋วยเตี๋ยวแหละเราไปกินธรรมดาเขาก็ธรรมดานั่นแหละถ้าเราไม่สั่งพิเศษอะไม่เพิ่มตังค์เขาก็ไม่ใส่ให้เรา
ถ้ามีเพลงก็จะมันกว่านี้นะ
ทุกอย่างต้องมีการลงทุนหากระจกทำหมดทุกอย่าง
ฮะ ติดทุกหลอกใช่ไหมตอนนี้ มีกี่ step ช่าง
เหลือ
24ครับ
24 step
บันไดข้าง
มันไล่ไปเองเหรอหรือว่าเราต้องหมุน
มุง
เปิด auto อยู่
อันนี้เปิด auto ใช่ไหม
แล้วฝาครอบล้อพรุ่งนี้ฝาครอบล้อ
ครับผม
อ๋อ
แล้วก็ปลายท่อเตรียมท่อ
อันนี้เปิด auto มีเร็วกว่านี้ไหม
มีมันปรับได้มันจะมี volume อยู่
ไล่ step เอาดู step ไปเรื่อยๆไม่มีเพลงเสียงเพลงครับต้องใช้โทรศัพท์ใช้บลูทูธบอก
สวัสดีสพทุ่งมนครับสวัสดีครับ
เย้
สมอทุกมน
เอาคุยกับสพรู้
นี่จังหวะนี้ใช่เลย
เร็วหน่อยช่าง เพิ่ม step หน่อย นิ้วรินเบียร์หน่อยน้อง
มีที่ไหน
เอาเบียร์ให้ดู
แก้ว
อ้าวเจ็ด
โอ้ว่าถ้าเสร็จตื้อเพอบอกเลยหน่อยเป็นแบบบอก ไปเอามาอีกวันนี้
เลยตัง
ตอนนี้ไล่ step แล้ว
เอาเท่าไหร่
เพิ่ม step ให้ดูว่ามีกี่ step
24 step
เราต้องให้ลูกชายด้วยเลย ลุงพ่อโบถ้าลูกชายไม่ขอร้องไห้ไม่ได้นะ
แล้วเสียออฟบอกว่าแกโทรมาหาทางหลวงให้จับผม ไอ้ก๊อต เอ็งทำไรก๊อต
สองตัวด้วยวะ ไอ้สองอยู่ไหนสอง
หนูวิ่งอยู่ไอโรบินสันนั่นแหละมาเจอเงินเต็ม
โอเคครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ เจอกันกับคลิปต่อไปนะครับ
อะไร
เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูกันเรื่อยๆนะครับผม
มึงถ่ายจบยังมึงถ่ายตอนสเต็ปนี้บ้างวะ
รีบ
ว้าวว้าวช่างเก่ง
ถ้ามีเสียงเพลงก็จะ โอ้โห แจ๋ว
ช่างเก่งติดต่อโคโยตี้มาหน่อยครับเดี๋ยวเสียงเพลงจะเริ่มขึ้น
นี่ครับโคโยตี้ของเรา
ไปที่สเตเก
<laughs>